สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 31 แล้วนะคะ สิ้นปีพอดีเลยนะคะ สวัสดีสิ้นปีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นปีใหม่แล้ว วันนี้รีบมาทำก่อนที่จะแต่ละคนก็จะไปทำธุระของตัวเองในช่วงสิ้นปีใหม่เนาะ บางคนก็อาจจะไปดูไฟเคาน์ดาวน์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ หรือว่าทานข้าวสังสรรค์กับคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นก็ขอมาทำก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ จะปีใหม่แล้วนะคะ สบายดีนะคะ ได้มีการทำกิจกรรมการขอบคุณผ่าน The Magic กันบ้างหรือยังคะ วันนี้วันที่ 17 นะ เช็คเงินนะคะ เวทมนต์ เป็นยังไงบ้าง ได้ทำกันบ้างไหม หรือว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนกันคะ ไปเที่ยวไหนกันบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไปพร้อมการเช็ค มันก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูเช็คก็คือจะเป็นเช็คอย่างนี้เนาะ ซึ่งเดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวจะส่งมาให้ในเข้าไปในไลฟ์ให้ด้วยนะคะ อันนี้น่าเขียนไปแล้ว เขาบอกว่าเป็นการขอบคุณนะคะ ธนาคารของจักรวาลนะคะ ก่อนนะสีมันทำยังไงให้สีมันไม่สว่างเกินไปจะได้ดูได้สักครู่นะคะ ลองดูสิถ้าเกิดจะเห็นไหม จะเป็นเช็คแบบนี้เนาะ เป็นเช็คนะคะ ก็คือจะสั่งจ่ายตัวเราเองนะคะ เช็คใบนี้ สั่งจ่ายตัวเราเองจำนวนเงินที่เราต้องการ ซึ่งอาจจะเริ่มจากจำนวนที่น้อยก่อนนะคะ เป็นเช็คการขอบคุณจากจักรวาล สั่งจ่ายตัวเราเอง วันนี้วันที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ แล้วก็จำนวนเงินก็เริ่มจำนวนน้อยๆก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มจำนวนน้อยเราก็จะรู้ว่าที่เราดึงดูดได้เนี่ย มันเป็นฝีมือของเราจริงๆเนี่ยค่ะ ไม่มีอะไรบังเอิญนะคะ ที่เราทำมา แล้วก็มันก็จะบอกว่าสั่งจ่ายเราเพื่ออะไร เช่นของหน้าเราสั่งจ่ายตัวเองนะคะ นักเขียนลองเล่นนะคะ สั่งจ่ายตัวเอง 200,000 ก่อน สำหรับการได้มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้คนมีความสุขมากขึ้นนั่นนะคะ เป็นการสั่งจ่ายตัวเองนะคะ บางคนถ้าเกิดว่าเก่งแล้วอาจจะสั่งจ่ายตัวเอง 500,000 ล้านหนึ่ง 10 ล้าน บางคนเล่นเป็น100 ล้านหรือพันล้านได้แล้วแต่เลยนะคะ เพราะว่าเราไปผู้กำหนดจำนวนเงินที่เราต้องการในโลกใบนี้ไม่มีอะไรบังเอิญนะคะ ไม่มีอะไรบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย เราเป็นผู้เขาเรียกว่าถ้าไม่มีใครเป็นคนขอร้องเนี่ย มันก็ไม่เกิดขึ้นอยู่แล้ว ถูกไหมคะ มันเกิดขึ้นเพราะว่าเราเป็นผู้ขอร้องนะคะ อันนี้มาจากหนังสือเล่มนี้นะคะ The Magic นะคะ เป็นการขอบคุณผ่าน The Magic ของ Rhonda Byrne นะคะ จริงๆทุกวันเนี่ยคือน่าทำครบแล้วนะคะ ของน่าเป็นทั้งหมด 28 วันนะคะ ทำครบเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มต้นใหม่วันที่1น่าก็จะเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่ง การขอบคุณนะคะ มันขอบคุณได้อย่างต่อเนื่องได้ตลอดเวลา เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ เราไม่สามารถมีความรู้สึกขาดแคลนได้ และความรู้สึกขอบคุณได้ในเวลาเดียวกัน เราในช่วงเวลาหนึ่ง เรามีแค่ได้แค่หนึ่งความรู้สึก ถูกต้องไหมคะ พอจะเข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าตอนนี้เรามีความรู้สึกขอบคุณว่ามีเงินเข้ามานะ มีคนโอนเงินเข้ามา ตอนนี้เป็นความรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณเงินใช่ไหมคะที่เข้ามาจะกี่บาทก็ตามจะ100 200จะพันจะหมื่นจะเท่าไหร่ก็ตามที่มันเข้ามาเรารู้สึกซาบซึ้งขอบคุณได้นะคะเราจะไม่รู้สึกขาดแคลนเพราะฉะนั้นมันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งความรู้สึกของเราซึ่งถ้าเราฝึกการขอบคุณมาตั้งแต่ของคุณเนี่ยคือวันที่17ใช่ไหม ฝึกมา16วันแล้วคุณก็จะเริ่มเข้าใจแล้วถ้าเกิดว่าใครได้ฝึกการขอบคุณว่าจำนวนเงินทั้งหมดที่มีในชีวิตของเราถ้าคุณได้ฝึกแบบนั้นมาเรียบร้อยแล้วคุณจะรู้สึกแบบโอ้ดีมากๆเลยนะโอ้โหทำไมแบบโอ้ตั้งแต่เด็กเลยเหรอตั้งแต่วัยรุ่นเลยเหรอตั้งแต่ก่อนทำงานโอ้เรามีเงินได้เยอะขนาดนี้มันมามากมายมหาศาลบางทีเราอาจจะเอาสถานการณ์ตรงนี้ที่เราเป็นอยู่เนี่ยไปกำหนดอนาคตซึ่งมันไม่ใช่เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าปัจจุบันไม่เท่ากับอนาคตปัจจุบันเป็นยังไงโควิดทำให้ทุกคนเจอสถานการณ์อย่างไรใช่ไหมคะไม่ได้หมายความว่าอนาคตจะไม่ดีขึ้นถูกต้องไหม หรือบางคนเจอสถานการณ์โควิดยิ่งดีเข้าไปใหญ่อย่างน่าเจอครูคนหนึ่งที่น่าชอบชอบสมัยก่อนน่าชอบเต้นซุมบ้าใครรู้จักซุมบ้าบ้างซุมบ้าเป็นผสมใช่ไหมคะเป็นผสมซาซ่าผสมละตินผสมหลายๆอย่างนะใครชอบเต้นบ้าง แล้วน่าก็มาเจอเนี่ยพี่คนหนึ่งคือน่าบอกน่าในใจคิดอยากเต้นมาสักพักนึงเลยแหละคิดถึงการเต้นซุมบ้าเพราะว่าสมัยก่อนเต้นทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ2วันแต่ว่าคุณครูก็จะสอนประมาณ3 ทุ่มใช่ไหมคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นบางทีเราก็ไม่ได้ไปเต้นมาเสร็จแล้วก็มาเจอพี่คนหนึ่งบอกว่าตอนนี้ครูเขาสอนออนไลน์แล้วนะบอกโอ้โหออนไลน์นี่มันสุดยอดมันทำให้เราสามารถเห็นครูเต้นได้ตลอดเวลาคือทุกอย่างมันคือโอกาสทั้งสิ้นนะคะ ขอให้แค่ว่าเราตัดสินใจว่าเราอยากจะมีโอกาสแล้วเราดึงดูดโอกาสมาเงินมันจะเข้ามาหลายทางมากไอ้ที่เราเขียนการขอบคุณเช็คใช่ไหมคะว่ามีเงินเข้ามาเนี่ยการมีเงินเข้ามาไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นจำนวนเงินเต็มๆอาจจะเป็นวิธีการอื่นก็ได้อาจเป็นสะสมไปอาจจะเป็นวิธีการเช่นอาจจะมีการถูกลอตเตอรี่ใช่ไหมคะการถูกรางวัลการได้คูปอง discount การซื้อของได้ส่วนลดหรือว่าอยู่ๆมีคนให้มาหรือว่าอยู่ๆเรามีของที่เราอยากได้ใช่ไหมคะแล้วเราบอกเพื่อนแล้วเพื่อนบอกเพื่อนเขามีอยู่พอดีเลยใช่ไหมคะอย่างน่าเคยบอกว่า น่าก็บอกว่าจะซื้อมือถือใหม่ให้แม่ใช่ไหมคะเสร็จแล้ววันนี้อากาศดีค่ะเปิดประตูบ้านให้เรียบร้อยอากาศดีมากเลย อากาศดีก็เลยคิดว่าถึงเวลาต้องมาไลฟ์ตอนเวลานี้ดีกว่านะคะ มีช่วงนึงจะซื้อมือถือใหม่ให้แม่ใช่ไหมคะก็บอกเพื่อนไปเพื่อนตอนนี้มือถือเพื่อนน่ะของแม่เขาเพิ่งซื้อมือถือใหม่ให้แม่แล้วแม่เขาไม่ชอบเพราะแม่เขาใช้ไม่ค่อยเป็นเพราะว่ามันไวเกินไปจะเอาไหมอะไรเงี้ยจากราคา 30,000 กว่าก็เหลือ 20,000 กว่าต้นๆนะคะแล้วโอเคได้ก็มีปัญหานี่มันก็ยังใหม่อยู่ถูกต้องไหมแล้วโอเคได้ก็คือในเมื่อแม่เขาไม่ชอบแล้วเราจะซื้อให้แม่อยู่แล้วเป็นตัวน่าชอบซัมซุงถูกต้องไหม จำไม่ได้แล้วรุ่นอะไรรู้แต่ว่าโอเคเราก็ประหยัดมาได้มา 5,000 หรือว่า 10,000 เนี่ยมันก็โอเคเป็นคือการประหยัดอยู่แล้วมันก็ไม่ซีเรียสนะคะคืออาการแบบนี้มันคือการได้เงินเข้ามา เป็นการได้ส่วนลดอะไรประมาณนั้นก็เหมือนเป็นการได้เงินถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเราอย่าไปนิยามว่าเฮ้ยการเป็นตัวเงินมันจะต้องแบบเฮ้ยเป็นจำนวนเงินเต็มๆอาจจะเป็นวิธีการอื่นช่องทางอื่นนะคะคนให้มาได้ส่วนลดหรือว่าเวลาเราไปซื้อที่เราต้องการพอดีในจังหวะที่มันลด discount พอดีเลยอะไรประมาณนั้นหรือว่าอย่างบางที่เนี่ยอย่างพวกกับว่าอย่างแฟนน่าชอบไปซื้อ เสื้อ ที่ ยี่ห้อหนึ่งใช่ไหมคะปกติเขาก็จะไม่ลดใช่ไหมคะราคานี้แต่พอถึงเวลาจังหวะมันลดมาครึ่งนึงอะไรเงี้ย มันเป็นจังหวะของมันมาลดราคามันครึ่งนึงมันก็โอเคถูกต้องไหมมันได้ตั้งครึ่งนึงเลยถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันโอกาสในการที่เราจะได้ส่วนลดหรือว่าเงินจากจักรวาลมันมาได้ทุกทาง นะคะคราวนี้จะบอกว่า ต่อมาเขาบอกว่าค่ะ บางทีอาจจะได้มาจากเช่นเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะคะหรือว่ามาจาก tax refund นะจากการที่เราได้ส่วนเขาเรียกว่าเงินคืนภาษีใช่ไหมคะ บางครั้ง เวลาเราต้องการเงินบางทีมันอาจจะมาในรูปแบบอื่นๆนะมันไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบที่เราต้องการหรือว่าน่าไปคุยกับพี่คนนึงตอนนี้แบบต้องการด้าน coaching แต่ว่า ด้าน coaching อาจจะไม่ใช่ปรากฏว่าเป็นการด้านการแปล เป็นการแปลไปมันก็ได้มา10,000อะไรเงี้ยจากการแปลซึ่งมันก็โอเค10,000 4-5 ครั้งครั้งละชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าใช้ได้ถูกต้องไหม <laughs> ใช่ไหมคะเพราะนั่นก็จะเก่งเรื่องของภาษาอังกฤษอยู่แล้วใช่ไหมนั่นแหละหรือบางทีก็คุยกับเพื่อนเพื่อนก็ให้โอกาสเรื่องของการแปลเพราะฉะนั้นการที่เงินจะเข้ามาหาเรามันก็คือ เราแค่พูดคุยว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการน่าเคยมีช่วงนึงบอกถ้ามีงานลาบมาก็โอเคนะ10,000อะไรเงี้ยใช่ไหมคะวันละ 5,000 ใช่ไหมคะ2วันก็10,000ก็โอเคหรือบางทีมา4วันหรือบางทีในอนาคตใช่ไหมคะจะมีงานใหม่เข้ามาแล้วก็มีการพูดคุยแล้วว่าโอเคเดี๋ยวสล็อตเดือนหน้าเขามีโอกาสที่เราได้แปล งานออนไลน์ของแอนโทนีโรบินใช่ไหมคะเราก็จะไปช่วยเขา มันก็มีอะไรเข้ามาอยู่เรื่อยๆดังนั้นนะคะหน้าที่ของเราคือให้เราคิดไว้อยู่เรื่อยๆว่าเนี่ยเรามีการดึงดูดนะเรามีการร้องขอนะคะว่าเนี่ยให้เราได้ใช้ความสามารถของเราในการช่วยเหลือคนอะไรประมาณนั้นนะคะเราทำในสิ่งที่เราชอบ ขอให้เน้นคือทำในสิ่งที่เราชอบหรือถ้าเกิดว่าใช้ความสามารถของเราเพราะทุกคนเนี่ยมี talent มีทักษะของเราทำยังไงทักษะของเราเข้มข้นหรือมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นนะคะมันจะเป็นการดึงดูดเงินมาให้เรานะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ยบางครั้งเนี่ย มันคือกฎจักรวาลใช่ไหมคะว่าทุกครั้งที่เราต้องการอะไรมันคือกฎจักรวาลที่จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามามันไม่ใช่ว่าเราโชคดีหรือฟลุกอะไรประมาณนั้นนะมันคือกฎเพราะว่าเราได้มีการวางแผนหรือได้มีการเรียกวางอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นบวกนะคะเดี๋ยวมันก็จะมาต้องขอให้เชื่อมั่นแบบนั้นว่าก็จริงๆเขาเรียกว่า เงินดีค่ะอย่างเงี้ยชอบเนี่ยเสียงรถมาเยอะๆเนี่ยเผอิญว่าจังหวะอยู่บ้านในตัวเมืองใช่ไหมมันก็เป็นเส้นทางที่เขาวิ่งทางลัดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยการที่แบบถ้าเงียบๆเนี่ยจะรู้สึกแปลกๆเลยเนาะ ถ้าเกิดว่ามีเสียงเข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องดีโอเคเราจะได้รู้สึก คึกครื้นนะแถวนี้เนาะใช่ไหมคะ โอเคเขาบอกว่าในบางครั้งเนี่ยอย่างคุณรอนดาเบิร์นที่เขาเขียนหนังสือเล่มนี้ใช่ไหมคะเขาย้ายมาอเมริกาซึ่งเขาบอกหลายหลายปีแล้วล่ะ นะเขาย้ายอเมริกามาด้วยกระเป๋าแค่2ใบแล้วตอนนั้นเขาก็แบบว่ามีแค่อพาร์ตเมนต์ธรรมดาเขาก็แค่ขอบคุณอพาร์ตเมนต์ของเขาตอนนั้นก็ยังไม่มีรถถูกต้องไหมเขาเพิ่งย้ายมาน่าจะไม่ได้เข้ามาจากประเทศอะไรเนาะเขาก็เพิ่งย้ายมาเขาก็อยู่ใน อพาร์ตเมนต์เขาก็ขอบคุณอพาร์ตเมนต์ของเขาขอบคุณเขาเรียกว่าในอพาร์ตเมนต์ก็มีจานให้เขา4ใบช้อนส้อม ช้อนส้อมมีดสี่คู่อะไรเงี้ย4คู่4อัน4อันก็2คู่แค่นั้นเองมีแค่นั้นที่เขาได้เขาก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเวลาไปข้างนอกใช่ไหมคะเวลาไปข้างนอกเขาก็ต้องเดินไป ใช่ไหมเขาก็ขอบคุณที่เขาไม่ได้มีโอกาสได้เดินเขาไม่ได้มีแท็กซี่อะไรเลยนะคะนี่คือรอนดาเบิร์นเขาก็เล่าให้ฟังสุดท้ายเนี่ยเขาก็ทำงานใช่ไหมคะแล้วเขาก็มีคนมาเสนอให้นั่งรถให้เขาเป็นเดือนนะคะมีคนเสนอขับรถให้เขาเป็นเดือนซึ่งโอเคเขาก็แค่การขอบคุณก็มีคนมาให้เขา ขับรถให้กับเขามีคนทำอะไรให้กับเขาคือทุกๆครั้งที่เรามีการขอบคุณอยู่เรื่อยๆเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาใช่ไหมคะ มันก็เลยเป็นโอกาสที่เขาเนี่ยบอกว่าเนี่ยหลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มหลังจากขอบคุณไปเรื่อยๆเริ่มมีโอกาสดีๆเข้ามาเริ่มมีโอกาสได้เขียนหนังสือแต่งหนังสือ นะคะเริ่มมีโอกาสได้ขายหนังสือแล้วก็ได้มีเรื่องรถของตัวเองมากขึ้นแล้วก็เริ่มมีอพาร์ตเมนต์ที่ดีขึ้นเพราะต้องมาเริ่มจากการขอบคุณคราวนี้ เขาบอกค่ะเวลาเราเขียนขอบคุณเช็คใช่ไหมคะซึ่งเดี๋ยวน่าจะแบ่งไปแปลนไปให้ว่าเช็คเป็นยังไง เขาบอกว่า ให้เราเขียนเนี่ยเมื่อเรานึกถึงสิ่งที่เราต้องการอยากได้จริงๆนะคะสิ่งที่เราอยากได้เพราะว่าตัวเงินน่ะถ้าเราแค่ต้องการตัวเงินน่ะมันไม่เพียงพอมันไม่ได้ให้อารมณ์ความรู้สึกให้เราบอกว่าเราอยากได้อะไรเพราะว่าเขาเรียกว่าด้วยเงินตัวนี้เราจะเอาเงินตัวนี้ไปซื้อในสิ่งที่เราต้องการเช่นเอาเงินตัวนี้ไปซื้อรองเท้าที่คุณต้องการเอาเงินตัวนี้ไปซื้อ มือถือหรือว่าไปซื้อคอมพิวเตอร์ที่คุณต้องการเอาเงินตรงนี้ที่คุณได้อะไปซื้ออะไรก็ตามเช่นไปซื้อโซฟาใหม่ซื้อเตียงใหม่ให้เรามีภาพในใจว่าเราต้องการภาพแบบไหนใช่ไหมคะว่าเราต้องการเอาเงินที่เราได้เนี่ยไปซื้ออะไร แล้วเมื่อเราได้แล้วเราจะรู้สึกภูมิใจว่าโอเค แล้วเราได้เขาเรียกว่าได้ใช้กฎแรงดึงดูดนะคะในการดึงดูดสิ่งที่เราต้องการดึงดูดเงินมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราต้องการเงินเอาไปทำอะไร สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่ามีเงินอย่างเดียวนะคือการมีเงินเดียวมันไม่ได้ให้อารมณ์ความรู้สึกเราจะเอาเงินไปทำอะไร เราจะเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกเราให้ลูกมีการเรียนหนังสือที่ดีเราจะเอาเงินไปจ่ายอะไรให้มีรถที่ดีให้ลูกขับให้ปลอดภัยเราจะเอาเงินไปทำอะไรให้เราคิดถึงสิ่งที่เราต้องการแล้วใส่อารมณ์ความรู้สึกตรงนั้นนะคะมันจะมาเพราะฉะนั้นให้เริ่มแบบเล็กๆไว้ก่อนนะคะโอเคไหม เสร็จแล้วเมื่อคุณทำเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณก็ปริ้นออกมาซึ่งเมื่อกี้น่าก็ปริ้นออกมาแล้วนะคะพอปริ้นออกมาแล้วซึ่งปกติจะดูจากมือถือบางคนถ้าเกิดว่าช่วงนี้ยังไม่มีสะดวกในการปริ้นก็ดูจากมือถือไปแต่ถ้าสะดวกก็ปริ้นออกมาแล้วก็เก็บไว้ที่ที่คุณสามารถเห็นในทุกๆวัน จำเป็นมากค่ะเราเห็นทุกๆวันแต่เราร้องขอไปแล้วหนึ่งรอบนะแล้วก็คือว่าเราร้องขอเสร็จแล้วเราก็จินตนาการภาพเสร็จแล้วเราก็ปล่อยวาง วันนี้ก่อนที่จะมาไลฟ์เนี่ยนั่นอยู่ๆก็มี pop up ขึ้นมาของรอนด้าเบิร์นเฉยเลยว่ามีคนถามว่าการจินตนาการเราต้องจินตนาการแบบไหนจินตนาการแค่ครั้งเดียวเสร็จแล้วก็ปล่อยวางหรือจินตนาการทุกวันใช่ไหมคะ คือสิ่งที่คือมันก็แปลกเงี้ยเราก็แบบนะเรากำลังทำเรื่อง The Magic ของเขา อยู่ๆไม่เคย search ของเขามาก่อนเลยนะไม่เคย search YouTube ของ Rhonda Byrne มาก่อนไม่เคยเลยอยู่ๆก็มี YouTube เขาป๊อปขึ้นมามีคนถามเขาไงว่าวิธีการจินตนาการมันต้องจินตนาการแบบไหนแบบเอ้ยตายแล้วเป็นแบบว่ากฎแรงดึงดูดนี่มันทำงานได้เร็วมากจริงๆเลย พอแบบว่าเห็นแล้วแบบไม่น่าเชื่อเลย คือเราต้องการอะไรอะค่ะเดี๋ยวจักรวาลเขาก็จะส่งมาให้เราส่งมาในรูปแบบ ที่เราควรจะต้องรู้เนี่ยอยู่ๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะให้ดู
A few people are similar.
เนี่ย นี่จะอยู่ของ Rhonda Byrne ขึ้นมาเฉยเลยเนี่ยบอกว่าแล้ว how เห็นไหมเอ่ย how เนี่ยคนเนี้ยเนี่ย Rhonda Byrne how to visualize เนี่ยมีคนถามไงว่าวิธีการจินตนาการต้องจินตนาการยังไงใช่ไหมคะคือเราจินตนาการนะเวลาเราเห็นภาพเราเห็นเช็คใช่ไหมคะเราก็จินตนาการว่าเราเอาเช็คจะไปซื้ออะไร แล้วก็ด้วยความรู้สึกแบบไหน แล้วพอเราจินตนาการเสร็จแล้วเนี่ยก็จบนะ ไม่ต้องจินตนาการบ่อย แค่สิ่งที่สำคัญคือว่าให้เราใช้ชีวิตที่เหลือเสมือนกับว่าเราได้มาเรียบร้อยในทุกๆวัน อาจจะเป็นว่าเฮ้ยเราสมมติเราอยากได้รองเท้าคู่ใหม่ใช่ไหมสมมติใช่ไหมคะเราก็จินตนาการตัวเองไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่มาที่เราชอบแล้วก็แบบเดินไปเดินมาในห้างที่เราชอบใส่เสร็จแล้วก็โอเคแล้วก็ซื้อหิ้วกลับบ้าน เสร็จแล้วในแต่ละวันแต่ละวันแล้วก็เสมือนกับว่าเราได้รองเท้าคู่นั้นเรียบร้อยแล้วไงเวลาเราจะเดินไปข้างนอกก็เสมือนกับเราแบบใส่รองเท้าคู่นั้นเดินไปเดินมาที่เราชอบนะคะหรือว่าด้วยมือถือของเราตอนนี้ที่น่าสนใจอยู่ว่าอยากจะดึงดูดก็คือตัว flip ใช่ไหมคะซัมซุงที่มันเปิดออกมาแบบนี้ใช่ไหม flip ใช่ไหมไม่ใช่ปิดนะแต่เป็น flip อะก็จินตนาการว่าเดี๋ยวต้องได้อะไรเงี้ยว่าต้องมาไม่รู้ทางไหนก็ไม่รู้อะเนาะใช่ไหมคะแบบลองดูไปดูที่ร้านมามันก็เปิดมาตลอดเวลามันก็เก๋ดีนะ flip ออกมาแล้วมันก็พูดมันใหญ่ดีเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็คือจินตนาการอยู่ แล้วเดี๋ยวอะไรมันจะมาไม่รู้อะรู้แต่ว่ามันต้องได้เนี่ยไม่นานเร็วๆเนี้ยก็เสมือนกับว่าเราแบบได้เปิดได้ใช้ นะคะเสมือนกับว่ามันได้เรียบร้อยแล้ว รอนดาบอกแค่นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย จินตนาการนี่สิ่งที่สำคัญว่ามันได้แล้วก็ใช้ชีวิตเสมือนกับว่ามันได้เรียบร้อยดีไหมคะ นั่นแหละก็ถ้าเกิดว่าพอคุณเขียนเช็คสั่งจ่ายชื่อตัวเอง ใส่วันที่ใส่จำนวนเงินว่าเราทำอะไรใช่ไหมคะเสร็จแล้วปริ้นออกมาแล้วก็วางในที่ที่คุณสามารถเห็นในทุกๆวันนะคะโอเคไหม เสร็จแล้วถ้าคุณได้แล้วในสิ่งที่คุณต้องการตามจำนวนที่คุณต้องการได้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเช็คใบใหม่ เขียนจำนวนใหม่ที่คุณต้องการนะคะโอเคไหมเป็น Magic Check นั่นนะคะเป็นการบ้านของวันที่17ซึ่งถ้าเกิดว่าวันนี้คุณไม่ว่าง หรือว่าอันนี้ฟังไปพรุ่งนี้ก็เริ่มทำเริ่มเขียนนะคะหรือบางคนอยากจะเขียนเลยเป็นของขวัญปีใหม่ก็คือเขียนได้เลยนะคะแล้วก็จำได้นะคะการบ้านมันจะมีการบ้านอีก2อันที่ต้องทำทุกวันที่1คือ count your blessing ก็คือนับพรที่คุณได้รับ ว่าวันนี้คุณได้รับพรอะไรแล้ว10ข้อ นะคะเสร็จแล้วก็บอกว่าเหตุผลเพราะอะไรด้วยว่าทำไมคุณถึงขอบคุณว่า ฉันรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณที่ได้อะไร เพราะอะไรเพราะความรู้สึกอะไรก็ได้หรือเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเรานะคะเขียนทั้งหมด10ข้อให้เรานับทุกวันค่ะทุกวันเรานับพรที่เราได้เนี่ยเราจะรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณหรือในบางครั้งเนี่ยค่ะแค่ทุกครั้งที่นัดตื่นขึ้นมาเอาเท้าวางลงที่พื้นก็จะขอบคุณที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะคะคือจริงๆกฎของกฎแรงดึงดูดสิ่งที่สำคัญคือว่าการยิ้มการมีความสนุกสนานในแต่ละวัน นั่นนะคะเพราะว่าการที่เรายิ้มการมีความสุขการที่เราซาบซึ้ง ในแต่ละวันนะคะมันเป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่านั่นคือเราคือเขาเรียกว่า vibration คือพลังงานที่เราส่งออกไปซึ่งมันก็จะต้องมีถ้าเราส่งพลังงานที่เป็นบวกออกไปมันก็ต้องมีพลังงานบวกแบชเข้ามาเราก็จะเจอประสบการณ์ที่เป็นบวกมาให้เรานะคะเสร็จแล้วพอตอนกลางคืนก็เอาหินวิเศษออกมาจำได้ไหมคะหินวิเศษแล้วก็คิดถึงวันนี้ทั้งวันเลยว่าเหตุการณ์ที่ดีมันคืออะไรใช่ไหมคะแล้วก็ขอบคุณสิ่งนั้น นะคะกำหินไว้แล้วก็ขอบคุณสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในวันนั้น ขอบคุณมันค่ะ นะคะแล้วก็วางหินไว้ที่เดิมเป็นหินเวทมนต์ของเราแล้วก็ไปนอนนะคะโอเคไหมวันนี้เป็นการบ้านของวันที่17อยากให้ทำนะคะเพราะว่าถ้าไม่ได้ทำ ถ้าวันไหนหลุดแล้วไม่ได้ทำจริงๆตามหลักรอนด้าบอกว่าต้องให้ย้อนกลับไป3วันแล้วก็ทำใหม่นะทำซ้ำถามว่าอยากจะทำซ้ำๆไหมไม่อยากทำซ้ำถูกไหมเพราะว่าเราต้องการที่จะเดินหน้าต่อถูกไหมคะการทำซ้ำแสดงว่าเราหลุดไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะมันก็ทำให้ความมั่นใจของเราหายเพราะว่าเราขาดวินัยไงน่าทำมาครบแล้ว แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในกลุ่มที่เขาทำมีพี่บางคนทำไม่ครบถ้ามีใครสักคนในกลุ่มทำไม่ครบทุกคนต้องเริ่มต้นใหม่ ซึ่งก็มีใครบางคนในกลุ่มที่ไม่ครบ น่าทำครบแล้วนะคะทุกวันตามวินัยเราก็โอเคด้วยการที่เราทำงานเป็นกลุ่มนะคะเราก็เริ่มต้นใหม่ด้วยกันก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันที่1ก็จะเริ่มต้นของนาก็จะเริ่มต้นวันที่1ใหม่เหมือนกันซึ่งเป็นเรื่องดีค่ะมันก็ทำให้เรามีการขอบคุณอย่างต่อเนื่องทำให้เราเขาเรียกว่ารักษาโมเมนตัม โมเมนตัมคือความต่อเนื่องเป็นแรงขับเคลื่อนนะคะทำต่อเนื่องโอเคไหม นะโอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ ขอให้มีความสุขนะคะในวันปีใหม่ นะคะพรุ่งนี้วันปีใหม่ขอให้ชีวิตมีสิ่งดีๆเข้ามา ขอให้นะคะคุณสามารถที่จะรักษาพลังงานบวก มีการขอบคุณได้อย่างต่อเนื่องเพราะว่าชีวิตนี่คือการขอบคุณชีวิตมันก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการรู้สึกขอบคุณแล้วก็ทำให้ตัวเองมีคุณค่าที่สุด ชีวิตมันก็ เรียบง่ายอย่างนี้นะคะก็ขอให้มีความสุขในสิ่งที่คุณมีก่อนนะคะแล้วก็อนาคตมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีเข้ามาการงานการเงินชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวสุขภาพเดี๋ยวมันจะมีมาตามมาเองขอให้คุณเริ่มจากการที่คุณมีความสุขก่อนดีไหมโอเคไหมคะก็ สวัสดีปีใหม่ 2565 ค่ะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ บาย